รถตู้ผู้บริหารนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Ventury สามจุดศูนย์ วี ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ประตูไฟฟ้าสองฝั่งนะเบาะนะคะสามารถหมุนได้ด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ช่วงนี้มีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้าสนใจห้ามพลาด รับชมให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐอีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถตู้ผู้บริหารมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ กับตัว Ventury สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ เป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่มองหารถไปใช้งานอยู่หรือว่าสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรณัฐ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถสเปคสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของป้ายทะเบียนคันนี้นะ ได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะ ฮอนกฮูกออ่าง สามหนึ่งศูนย์หก กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ลูกค้าโคมใสๆสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะ สภาพสวยเลยลูกค้าภายในสวยหรูนะ เป็นรถตู้สไตล์ผู้บริหารนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะคะ มือจับประตูก็เป็นแบบโครเมียมนะ ส่วนตัวล้อของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ น็อตหกรูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยาง ได้เป็นยางปี เดี๋ยวณัฐดูให้นะ นี่ ยางคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะคะ ขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ช่วงล่างเดิมๆ ซีลด้านในเดิมๆนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ โป่งซุ้มล้อสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ ติดม่านด้านในมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ภาษีนะคะ ต่อมาให้เรียบร้อยปี หกเจ็ด นะคะ ลูกค้าสภาพสวยพร้อมใช้เลย ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้าได้ประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยลูกค้าขานี่ เป็นประตูไฟฟ้าสองฝั่งไม่พอนะคะ ตัวเบาะด้านในนะของ Ventury เนี่ยจะเป็นเบาะกัปตันซีทนะคะ ซึ่งเบาะคู่หน้านะสามารถหมุนได้ด้วยลูกค้า หมุนได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยสามารถนั่งกันแบบสบายๆเลยลูกค้า หมุนได้สองฝั่งนะคะ หน้าสองกลางสามหลังนั่งได้สี่ท่านนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ส่วนตัวเบาะด้านหลังเนี่ยลูกค้าสามารถพับได้ด้วยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ มีในส่วนของพรมกระดุมมาให้รอบคันนะคันนี้นะคะ ประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะ มีในส่วนของจอนะคะ Android ตรงกลางมาให้ด้วยนะ จอทีวีนะคะ แอร์หลุมแอร์ลาวใช้งานได้ปกติ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าร่องน้ำฝนด้านบนนะคะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางดึงมาดูได้เลยนะ เดี๋ยวณัฐดึงให้ดูนะคะ อ่ะนี่ สภาพเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าสีขาวเนี่ยอาจจะดูเม็ดอาร์ตยากนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าไม่เห็นรถตัวจริงเนี่ยคือสภาพเดิมๆเลย ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ การันตีให้เลยนะคะ สภาพสวยนะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นรถปลดระวาง ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะ สปอยเลอร์ด้านหลังสวยๆ เท่ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมตรงประตูด้านท้ายนะคะ Ventury สวยๆเลยคันนี้มีกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กันชนนะ ด้านหลังมีมาให้สองจุดเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน อ่ะ ด้านหลังนะคะนี่ เบาะด้านหลังอย่างที่ณัฐบอกพับเก็บได้นะคะ ก็คือพับเพิ่มพื้นที่ได้เลยนะ ตัวนี้จะพับแขวนเหมือน Fortuner เลยนะคะ สามารถพับได้นะ ไฟท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ โลโก้ชัดเจนไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตด้านข้างเดิมๆ ขอบยางจิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะ สติกเกอร์ตรงเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าหรือว่าหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้าย ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้า การันตีโครงสร้างให้นะคะ ให้ดูหัวน็อตทั้งสองฝั่งนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ สวยเลยคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการเอารถไปรับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ คันนี้ก็โอเคเลยเนาะลูกค้าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Ventury เนี่ยราคานะคะอยู่ที่ เก้าแส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวเบาะหมุนได้ทั้งสองฝั่งเช่นกันนะคะ ลูกค้าหมุนได้แบบนี้เลยนะ สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างอีกหนึ่งฝั่งกันนะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ ขอบยางเนี่ยดึงดูได้ทั้งสองฝั่งเลยลูกค้า อ่ะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปตรวจสอบเจอว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะสำหรับกุญแจของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ เป็นระบบ Smart Entry นะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับเลยนะ จะมีตัวปลดล็อกรถอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัวท็อปจะได้เป็นแบบ push start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเดิมๆเลย เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวณัฐขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ลูกค้าคันนี้ อ่ะ ได้ในส่วนของจอ Android ด้วยนะคะ หน้าจอ touch screen นะ เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะคะ ลูกค้า เลขไมล์คันนี้นะอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันกว่าโลนะ นี่ อ่า ไม่ถึง เก้าพัน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน โลนะคะ ไมล์แท้ ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์ได้ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ปีนี้ปี ยี่สิบสาม นะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ห้า ปี คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้ขับฟรี เก้าสิบ วันได้ด้วย ออกวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวก็ฟรีดาวไม่ได้สิ คันนี้ดาวเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่เครดิตกู๊ดเกรดนะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะ ออกวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้า ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ต้องการหารถไปขับรับส่งนักท่องเที่ยวหรือว่าขับกลับบ้านนะ ตอบโจทย์เลย คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะ ออกวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้บริการนะคะ หรือใครอยากเข้ามาดูรถจริง มาได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ